สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มาเบิ่งเบ็ดคือเก่าล่ะครับ บ่รู้สิมีจักโตบ่ได้อพี่น้องเด้อ สวยจังน้อยเหรอ อ่ะครับ ไปลุ้นนำกันครับผม ทางนี้พี่น้อง มูบๆ โอ้ มาแล้วพี่น้อง บักดุก เรียบร้อยแล้ว ไปต่อพี่น้อง หมูกูจูพี่น้องเอ้ย บ่ได้ หลุดเสย มากหลุดพี่น้อง หมูกุจูกุจี้หลุดหมด อย่างหนึ่ง นี่ก็บ่ติด เหมือน อุ้ยปุยเลยพี่น้องนี่ มีตัววะ โอ้ โอ้ โอ้ย มีพี่น้อง มี มี จังบักสังบ่บาด จัง เอา อยู่ อยู่พี่น้องตัวนี้ เอา มาแล้ว มาแล้ว สองแต้มแล้วพี่น้อง อยู่พี่น้อง หนึ่ง โอ้ย ไปต่อครับผม ลักษณะนี้อยู่บ่พี่น้องว่า นี่ครับ นี่ บ่อยู่เห็นบ่ หลุด นี่ เสียดายพี่น้อง หลุดหลายตัวครับ หลุดหลายตัวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งนี่ เป็นไงพี่น้องนี่ หมูกุจูอยู่นี่ นี่เป็นไง มีปลาบ่ เอ้า มีอยู่ ปลาไหลครับผม โอ้ ใครอยู่ มันบ่หลุดอ่ะ โอเคครับ ปลาไหลครับผม ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็หมูกุจูกันพี่น้อง ส่วนมากมันหลุดครับผม มันบ่ได้ยาม ยามอีกรอบยามคืนนะ เดี๋ยวแก้มือพี่น้องนี่ จังซี่แหละพี่น้องนี่ หมูกุจูจังซี่แหละ พี่น้องว่ามันอยู่บ่ล่ะ มันก็บ่อยู่นั่น เห็นบ่ หลุด แหว่งเกือบทุกหลังเลยพี่น้อง ปลายามมื้อเช้า เสียดาย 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 เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งจังบักสังบ่เฮียงว่า นี่ <laughs> หมูกุจูอยู่พี่น้อง เบิ่งสิมีบ่ เอ้า นี่ได้อยู่พี่น้อง ปลาดุกนา อันนี้ก็เรียบร้อย ถ้าบ่เรียบร้อยคือสิบ่อยู่ครับ นี่ ไปต่อ ไปต่อ นี่พี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใด อันนี้ก็หมู่เพื่อนเนี่ย แต่สิอยู่บ่อยู่ อันนี้หลุดเห็นบ่ บ่อยู่เห็นบ่ ธรรมดาเด้อปลาไฮ่นี่ หลายคักครับ หลุด หมูบทุกหลัง ไฮ่นี่มานี่ หมูบทุกหลังเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ปลา อันนี้อยู่บ่นี่ อยู่บ่นี่ อยู่บ่นี่ อันนี้อยู่ครับผม ปลาเข็ง โอ้ยถ้านับที่มันหมูมันหลายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สรุปผลงานพี่น้อง ส่วนมากมันแหว่งหลายโผดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้อง สรุปผลงานก็ได้ปลาดุกสองตัวปลาคอตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งพี่น้อง นะครับ มันมานอยู่พี่น้องนี่ใส่ให้นี่แหละครับส่วนมากให้นี่แหละหมูหลายหลังอยู่ เดี๋ยวอีกมือหนึ่งสิมาแก้มือใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่รับชมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าผมสิมาใส่ให้เบิ่งอีกพี่น้องเพราะว่า ปลามันหลายอยู่ครับผมปลาขึ้นมานำไฮ่นา มีน้ำมีสองไฮ่ก็มีปลาอยู่ คอยมาติดตามรับชมนำกันนะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ให้กำลังใจตลอดครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ